อย่าหาญกล้าขัดคำสั่ง เรื่องราวของเอสเตเวา วิลเลี่ยนดาวรุ่งพุ่งแรงแห่งวงการฟุตบอลบราซิลกับบทเรียนราคาแพงที่ได้รับจากคาร์โล อันเชล็อตติผู้จัดการทีมชาติบราซิลคนปัจจุบันเรื่องราวจะเป็นอย่างไร มาติดตามกันเลยครับ เอสเตเวา วิลเลี่ยนวัยเพียง 18 ปีกำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากในวงการฟุตบอลบราซิล ด้วยผลงานที่โดดเด่นเกินวัยจนได้รับโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่ไปแล้วถึง 10 นัด และทำประตูไปได้ถึง 10 ประตู เขาถูกจับตามองตั้งแต่สมัยเล่นให้พัลเมรัสด้วยลีลาการเล่นที่น่าตื่นตาตื่นใจจนได้รับฉายาว่าเมซินโย และเมื่อย้ายไปอยู่กับเชลซีเขาก็ยังคงรักษาฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจไว้ได้ แต่แล้วเรื่องราวกลับพลิกผัน เมื่อสื่อดังของบราซิลอย่าง Globo Esporte รายงานว่า ในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเอสเตเวาได้เผชิญกับบทเรียนสำคัญในชีวิตการค้าแข้ง ซึ่งผู้ที่สั่งสอนเขาก็ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากคาร์โล อันเชล็อตติ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่ออันเชล็อตตินำลูกทีมลงซ้อมตามปกติ โดยสั่งให้เอสเตเวาพยายามกดดันพื้นที่ฟูลแบ็ก แต่ดาวเตะหนุ่มกลับเพิกเฉยต่อคำสั่งของโค้ช อันเชล็อตติในตอนแรกยังคงใจเย็น แต่เมื่อเห็นว่าเอสเตเวายังคงเมินเฉยต่อคำสั่ง เขาก็เริ่มเตือนดาวเตะจากเชลซีอย่างจริงจัง แต่สถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้น ในที่สุดอันเชล็อตติก็หมดความอดทน เขาหยุดการซ้อมทั้งหมด และสั่งสอนเอสเตเวาต่อหน้าเพื่อนร่วมทีมว่า ฉันจะพูดแค่ครั้งเดียวนะ นายต้องทำตามที่ฉันสั่งไม่เช่นนั้น นายจะหลุดออกจากทีม คำเตือนของอันเชล็อตติดูเหมือนจะได้ผลเอสเตเวาลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องกับเกาหลีใต้ และทำ2ประตูช่วยให้ทีมชนะไป 5-0 หลังจากนั้นฟอร์มการเล่นของเขาก็ยังคงดีต่อเนื่อง แต่ประเด็นสำคัญคือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อันเชล็อตติต้องจัดการกับนักเตะดาวรุ่งชาวบราซิลที่กำลังเป็นกระแสเพราะก่อนหน้านี้เขาก็เคยดูแลริคาร์โด กาก้าและวินิซิอุส จูเนียร์มาแล้ว ซึ่งทั้งคู่ก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับเอซีมิลานและเรอัลมาดริด สำหรับแฟนบอลชาวบราซิลและแฟนๆเชลซีคงหวังว่าบทเรียนครั้งนี้จะเป็นแรงผลักดันให้เอสเตเวาพัฒนาฝีเท้าขึ้นไปได้อีก คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ การที่โค้ชต้องลงโทษนักเตะแบบนี้เป็นเรื่องปกติหรือไม่ หรือคุณคิดว่ามีวิธีอื่น ที่ดีกว่านี้ ในการจัดการกับสถานการณ์แบบนี้ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ